ทองคำในตอนนี้กำลังวิ่งทดสอบในแนวรับหรือว่าเป็นการวิ่งของกรอบราคา sideway อยู่นะครับ จากมุมมองที่บอกว่ากราฟจะมีโอกาสวิ่งทะลุไปอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การวิ่ง break trend line ในครั้งนี้เราจะเห็นการวิ่งจบสูงสุดอยู่ที่แนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สองศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่งจัดว่าเป็นแนวต้านอีกแนวหนึ่งที่กราฟต้องทดสอบแล้วถ้าไม่สามารถทะลุแนวนี้ไปได้ก็มีโอกาสกลับตัวลงมานั่นเองนะ กราฟในตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ในแนวของ Support Zone แล้วก็เป็นการวิ่งใน sideway ในกรอบราคาเล็กๆอยู่ข้างล่างนี้นะครับ การวิ่งจบลงของราคาทองคำในโซนนี้เราก็จะตีสวิงเอาไว้ในรอบนี้นะ เราก็จะเห็นในแนว Fibo ที่เข้าไปทดสอบในแนว support หรือแนวรับที่แนวของ หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ สองแนวนี้ก็เป็นแนวที่เอาไว้ตัดสินใจในการเข้าเทรด order buy นั่นเอง มุมมองของทองคำในวันนี้นะครับ เรามองว่าการวิ่ง การวิ่ง sideway ของรอบนี้จัดว่าเป็นมุมมอง A B C D นะครับ การวิ่งจบรอบนี้เป็นของขา E E ตัวนี้จะเป็น E ที่จะส่งให้กราฟมีโอกาสที่จะวิ่งทะลุแนวนี้ไปได้นะครับ แล้วสามารถวิ่งขึ้นไปพักตัวอยู่ที่แนวของ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการวิ่งในรอบนี้ได้นะครับ มุมมองทองคำในช่วงเย็นวันนี้ก็ยังคงให้เป็นมุมมอง Order Buy เป็นหลักนะ ใครที่เข้าเทรด Order Sell ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การเข้าเทรด Order Buy ของมุมมองนี้สิ่งที่ต้องระวังของขา E นี้ก็คือถ้ากราฟ วิ่งทะลุไปได้มีโอกาสที่จะวิ่งไปส่วนข้างบนนี้ แต่ถ้าหากไม่สามารถวิ่งทะลุไปได้นะครับ กราฟมีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงมาข้างล่างได้นั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องเอ่อรับให้ได้นะครับของตัวทองคำในรูปแบบการวิ่งราคาของในตอนนี้ ซึ่งเป็นการวิ่งสะสมราคาในการซื้อและการขายอยู่นะครับ ถ้า Order Buy ชนะก็มีโอกาสที่จะวิ่งไปข้างบน ถ้าแพ้ก็มีโอกาสที่จะตกลงไปข้างล่างนี้นะครับ ถ้าหากทะลุแนวนี้ไปได้นะครับ กราฟมีโอกาสวิ่งไปอยู่ในโซนไหนบ้างก็อยู่ในกรอบราคาของแนวรับเดิมก็คืออยู่ในที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ก็ตีเอาไว้ให้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทดสอบลงมาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่สาม ที่ราคาของฟิโบก่อนหน้าที่ หนึ่งสองเจ็ด นะ ก็จะอยู่ในกลุ่มราคานี้นะครับของ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ กราฟมีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงมาได้เช่นเดียวกัน ส่วนมุมมองในการเข้าเทรดก็อย่างที่บอกยังคงโฟกัสเข้าที่ Order Buy นะครับ โดยมองเป็นรูปแบบของ A B C D นะครับ D ทดสอบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ เป็นจุดในการตัดสินใจในการเข้าเทรด Order Buy และยังคงเป็นมุมมองเทรดเข้าเทรด Order Buy เป็นหลักโดยการ มองว่ากราฟ ถ้าสามารถวิ่งทะลุแนวนี้ไปได้นะครับทำแนว high ใหม่ก็มีโอกาสที่จะ run trend ไปพักตัวอยู่ แนวข้างบนนี้ได้นั่นเองนะครับ